สวัสดีครับเมื่อนี้สิพามาเฮ็ดงานครับเอาแมคโคร มาจกดินถมสาครับเมื่อนี้ครับ ครับขั้นไปแล้วก็มี ทีมงานเฮามีหกคันเจ็ดคันนะครับ รถ เจ็ดตักแปดตักครับ ใช่ ไปแล้วครับ แล้วไปแล้วครับบัด ครับ พาไปเบิ่งหม่องโล่งดินอยู่ครับ หกคันเจ็ดคันวนกันไปครับ ถมโคกหนองนาครับ เก็บน้ำมาอยู่ครับ จกแล้วก็ถมมันครับ เราอยู่ภาคป่าบกม่วงนะครับหม่องโล่งดิน โคกหนองนาเพิ่น ไอ้สองร้อยสิบแรงครับอีซูซุ เพิ่นบางสั้น บ่รู้ของเพิ่นดอก แต่สิพาไปเบิ่งพุ่นนะครับหม่องอันโล่งดินนะครับบัด โล่งดินแล้วค่ำเลยย้ายรถกลับบ้านครับ เดี๋ยวหม่องถมสาครับมาถมสาเมื่อนี้แล้วครับ รถไถดันครับรถไถ ครับเลิกบ่เลิกกับคุณนะครับ อันนี้โคกหนองนาครับ โคกหนองนา เดี๋ยวข้อมันปรับ รถกำลังมาเทครับ <laughs> รถทีมงานกำลังมา คุณนะครับ อันนี้ก็เทเรียบร้อยครับเบรกกินเขาครับบันเบรกเที่ยง ออกมาใหม่ครับไปสามมือสี่มือครับ ราคาคันนี้หกสิบครับ ถมสาครับ นี่ละผมดึก ว่าสองเมตรสามเมตรอยู่บ่โคกหนองนาบัดนี้ ปิดแล้วครับ ลง ครับ นี่นี่ บ่ได้ถมหมดครับงาจักดอยกูรถบ่ซั่น ถมเรียบร้อย นี่ได้สิเรียบร้อย สิถมก็สิแล้วมื้อนี้ครับแต่สิเมียนรถกลับบ้านนะครับง่ายรถ งานก็แล้วครับเดี๋ยวนี้ย้ายรถครับ ย้ายรถกลับบ้านครับไปเฮ็ดอยู่ทางบ้านครับ รถทีมงานเฮาก็มีรับเจ็ดคัน หกคันเจ็ดคัน บ่ปานใดครับเมื่อยบ่มันปานใด เดี๋ยวเมื่อบ้านเมื่อซองครับบัด แล้วแมคโครเทนเดอร์ขึ้นเทิงคลองอยู่ครับ อยู่ทางแล้ว รถไถก็สองคันรถดำก็หกคันเจ็ดคันครับ กลับบ้านกลับซองแล้วครับบัดนี้ แล้วงานแล้ว อีกสองสามมื้ออีกกลับลงมาใหม่ครับ นี่ครับไปแล้วครับบัด ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม